พลตำรวจเอกสมยศ พุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เผยว่า การเซ็นสัญญาโค้ชเข้ามาคุมทีมชาติต้องเซ็นกับทางสมาคม สัญญากับอิชิอิถ้าต้องเซ็นก็ต้องเซ็น แต่สมควรจะทำแบบไหน ถ้าถามผม ผมก็ต้องเซ็นให้อยู่ในช่วงเวลาที่ผมยังทำงานอยู่ ที่เหลือก็ต้องให้คนใหม่เข้ามาดูแลไป จะบอกว่าให้เซ็นกับอิชิอิ 3 ปี เชื่อว่าก็ต้องมีคำถามกลับมาว่า ผมจะหมดวาระแล้วจะเซ็นยาวไปทำไมอีก ผมยังไม่ได้คุยกับอิชิอิและยังไม่ได้คุยกับมาโน่ ซึ่งคุณแป้งได้ไลน์มาบอกว่าจะเอามาโน่ โพลกิ้งออก แล้วจะเอาอิชิอิมาแทน ผมก็บอกไปว่าก็ตามใจ เราให้เกียรติกันและกัน เมื่อคุณแป้งบอกว่าดี ก็ตัดสินใจ แต่เราก็ต้องคุยกับมาโน่ให้เรียบร้อยถึงการฉีกสัญญาว่าจะเป็นอย่างไร การจะเซ็นสัญญากับอิชิอิจะเซ็นอย่างไร ถ้าจะให้ผมเซ็น ผมก็กำลังจะหมดวาระแล้ว แล้วจะให้เซ็นยาวแค่ไหน ซึ่งตามมารยาทผมไม่เซ็นยาว เพราะถ้าไปเซ็นยาวก็คงไม่ใช่เรื่องที่สมควร ทั้งนี้ก็ให้เกียรติคุณแป้งมอบอำนาจ แล้วแต่คุณแป้งจะดำเนินการ ผมไม่เคยแทรกแซงอยู่แล้ว